ครับบอลลีกครับ เป็นคู่แรกนะครับ ยู แปด ปี
ทีมพีเคโชคอนันต์
พี เค โชคอนันต์พบฟีฟ่า ครับ
ทีมพีเคโชคอนันต์อยู่ในชุดสีเหลือง ขอบน้ำเงินกางเกงสีน้ำเงิน ถุงเท้าสีน้ำเงิน
นี่ครับ พี เค ครับ พี เค นะครับก็มีโค้ชปุ้ยเรานะครับเป็นผู้ที่
ส่วนฟีฟ่าคาเดมี่อยู่ในชุดสีฟ้ากางเกงสีน้ำเงินถุงเท้าสีเหลืองครับ
ฝึกสอนและดูแลชุดนี้ครับรุ่นแปดปี
เอ่อวี
แข่งกันทั้งหมด
วีเล่นกลางกองกลาง
สาม quarter ครับ quarter ละสิบห้าสิบห้าสิบห้า
หนูเล่นริมเส้นข้างขวา
นับผล quarter ที่หนึ่งและ
ข้างซ้าย
quarter ที่สอง quarter ที่สามไม่นับผลครับ
ออนิวทำหน้า ทำหน้า
ไม่ต้องลง
อยู่หน้าสุดเลยแล้วคอยไล่นะไม่ต้องมา
ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลง
เอ่อ อาลี่ถ้าเบอร์หกอ่ะ ท้วมๆอ่ะเขาได้บอล
การเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาแต่ให้มา
หนูเข้าชิดอย่าให้เขายิงไกล
หา
ติดเข้ากลางเลย
ผู้ตัดสินก่อน
ชิดเลยไม่ต้องยิงไม่ให้เขายิงไกลชิดใหญ่เขายิงไกลแล้วก็มีโอกาสเลี้ยงขึ้นไปหน่อยนึงถ้าเขาไม่มาติดยิงลองยิง
ทีมวังน้อยกับทีมอุทัยพร้อมเช็คหลักฐานได้เลยนะครับ
เร็วรวมเอา เอานำดิ
ชมไม่สู้สู้ชมไม่สู้สู้หนึ่งสองสามพีเค
ไปที่เหลือไปที่เหลือเป็นสำรองฝั่งนู้น
นะครับเตรียมพร้อมครับ คู่ พี เค โชคอนันต์
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี เค โชคอนันต์ครับก็ประกอบไปด้วยนะครับจีจี้
เตรียมเอกสารให้พร้อมเลยลูก ตรวจเพิ่ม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 ลงสนาม
เล็กซิสนะครับฮามี่ แล้วก็ ลักนะครับคุณ และออนิว คนนี้มันชื่ออะไร คนนี้
เชลซี
เจสซี่นะครับ มีเชลซีมีอเล็กซิสมีฮามี่มีจีจี้มีลักมีคุณและ ออนิว ยู แปด ครับ เริ่ม เริ่มนะครับ พี เค เล่นก่อน ไปที่คุณ คุณมาให้ออนิวถูกตัดโดยฟีฟ่า เชลซีคืนไป ให้ฮามี่ ฮามีมาที่เชลซีเชลซีไปที่คุณ คุณป้ายมาครับ มาที่เชลซี เชลซีขึ้นบอลทางซ้าย เชลซีครับฟีฟ่ายังติดอยู่ตัดเข้าใน ติดครับยังได้อยู่ ครับออเนล ไปฮามี่ ฟีฟ่าครับข้าวแกง ยังเลี้ยงบอลขึ้นมา ออนิว ยังผ่านไปได้ครับ ฟีฟ่า ครับฟีฟ่ายิงขึ้นไปก่อนครับหนึ่งลูก เริ่มใหม่ครับ พี เค โดนนำไปก่อนครับฟีฟ่านำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ในนาทีต้นๆ ออเนล ฟีฟ่า เบอร์สิบ มาที่เปิม เปิมมาที่เบอร์สิบเจ็ดครับ
ไอออยโดนเด็กตบ
ฮามี่ จีจี จีจีเตะออกมา
ไอพิมพ์ยังไม่มาเลย
ติดข้าวแกง
กูมาเห็นแต่คนนี้ กูจำได้ว่ามันเป็น
ครับ
ที่มันเล่นกับไอเฟรม
ฮามี่
ที่ไปเจอบีจีอ่ะ
ฮามี่
ไอออยโดนเด็ก
ยังได้บอลอยู่ครับ ยังอยู่ที่มุมทองฟีฟ่าเตะตัดเข้ามาบอลมาที่ออนิล มาที่ข้าวแกง
อุ้ยโอ้ยเหี้ย รู้จัก
เหมือนเจไอ้ยเหมือนอะไรวะออกุส
มันศูนย์แล้ว
เจออะไรนะอะไรเจออะไรนะ
ก็เป็นฟีฟ่าครับบุกอยู่ครับตรงนี้ออกหลังครับ
ไอ้วันไม่นั่งกูขโมย
เตะจากประตูพีเค
รู้นะ
ฮามี่ ฮามี่มาฮารี่อ้าวถูกตัดโดยฟีฟ่าเบอร์เจ็ดครับ น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับมาที่ข้าวแกงเบอร์หก ข้าวแกงดึงหลบข้าวแกงดึงหลบข้าวแกงยิงลูกนี้ติด
ชีวิตแบบ
เนี่ยพี่พีทปะ
อืม
พี่พีทก็สวยเรียว
ทีจี้ยกบอลขึ้นมา
เอากระเป๋าไว้ในรถ
มาที่ลัก ไปครับทีเจตัดขึ้นมาออนิล มาที่ฮารี่ ฮารี่มองยิง
อุ้ย
โอ้โห โกครับตีเสมอได้ในเวลานาทีที่ ผ่านมาอีกสองนาที
ไอ้ปั้น ถ้าฝั่งนู้น
บุกขึ้นมาครั้งแรกก็เป็น
ฝั่งนู้นโดนยิงอะเป็น
ฮารี่ครับ
ยิง
ยิงได้
สองแล้ว
เชลซีครับเชลซี
ไอ้หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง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 
ถ้าฝั่งนี้โดน
โดยครับเป็นเชลซีครับเบอร์เก้าเก้า
แต่ถ้าฝั่งนี้
ต้องสลับ
มาดูต่อครับ มาที่
พอครึ่งหลังมันจะได้ลงตัว
ฟีฟ่า
ถือดิ
ฟีฟ่าไปที่ข้าวแกง ข้าวแกงมาอาร์ตี้ อาร์ตี้มาติน ครับลูกนี้ ครับ เชลซีตัดบอลได้ เชลซีลากขึ้นทางซ้ายเชลซี ปาดเข้าในครับ ติดที่
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่ารุ่นสิบสี่ปีครับ
ออกไปครับ ทางด้านซ้ายมือ ฟีฟ่า ออนิวก็ยังพัวพันอยู่ครับมาที่ เปิม เปิมไปขึ้นไปทางด้านซ้ายมือ ตัดเข้านายมาที่เบอร์สิบเจ็ดแต่ฮามีก็ไม่ปล่อยครับตัดก่อนครับเอายังได้อยู่ครับ และก็พัวพัน เข้ามาที่คุณคุณดึงหลบเอาครับฟีฟ่าตัดเข้ามา
เข้าแถวเลยลูกเข้าแถวเลยแถวตอนเลยลูกอ่า
ฮารี่ จีจี จีจีก็รับบอลได้
เชิญเลยครับ
เป็นเป็นศูนย์ปะ
หนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์ดิ
เอามาครับ มาที่ จับครับมี
เออ
แม่ฟีฟ่ายิงลูกนี้เต็มไม่เต็มข้อนะครับ
ถ้าฝั่งนู้นอ่ะโดนยิง
สิบสี่ปีเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ฝั่งนู้นโดนยิงเปลี่ยนฝั่งฝั่งนี้
ไปครับที่ฮามี่ ฮามี่
ต้องเปลี่ยนสลับอ่ะครึ่งหลังมันจะลงตัว
ฮามี่ไล่มาครับติดข้าวแกง ข้าวแกงซองลูกนี้
เปลี่ยนฝั่งนี้
เข้าไปครับ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งนี้
แกงขึ้นอ่าฟีฟ่า
ฝั่งนี้สลับกันฝั่งนี้ฝั่งนู้น
ขึ้นนำเป็นสองหนึ่งครับ
ฝั่งนู้นฝั่ง ฝั่งนู้น ไม่วัน
มาเริ่มใหม่ครับ ตั้งสนามใหม่ครับเกียร์ใหม่ ออนิว
เออ
ออนิวไปที่ฮารี่ ฮารี่ไปที่คุณ
ไอ้วันบอกว่าสลับ
คุณมาที่ฮารี่
โอ้มัน
ฮารี่ไปที่แทนคุณแทนคุณตัดเข้าในออนิวไปที่ฮารี่
ไปแล้วญี่ปุ่น
ครับ
หน้าหน้าได้จัด
ครับลูกครึ่งญี่ปุ่นครับ เชลซีได้อยู่ครับ เชลซีเชลซีป้ายให้ออนิวติด อาร์ตี้ อาฮามี่ครับฮามี่ตัดครับ ยิงอีกทีหนึ่งลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ ออกหลังไปตั้งเตะของพีเค ฮามี่ ฮามี่ไปที่คุณฟีฟ่าตัดบอลได้ เบียดแย่งอยู่ครับไม่ฟาวครับคุณไปมาเอามาเข้าทางครับ ฟีฟ่า ออนิล มาที่ ฮารี่ฮารี่โดนบอลครับแต่ลูกก็ออกข้างครับโดนพีเคออก ฟีฟ่าทุ่ม
อ่าต่อไปเป็นรุ่น สิบสี่ ปีครับสนามที่สองครับทีม
อาร์ตี้ทุ่มมาครับ ไปครับ ที่ตัง
อุทัยกับอยุธยาพาเลครับ
ตังลากไปทางด้านซ้ายครับเชลซีก็ไม่ปล่อยครับเชลซี เชลซีตัดบอลได้เชลซี ฟีฟ่า เพิ่ม คุณ คุณครับคุณตัดเข้ามาครับที่ข้าวแกง ข้าวแกงได้บอล ข้าวแกงได้บอลไปทางด้านซ้ายมือแล้วป้ายขึ้นมายิงลูกนี้ติดครับฮารี่ฮารี่ให้ออนิว นี่ออนิววิ่งจี๊ดไปครับออนิวได้บอลออนิวตัดเข้าในออนิวมาครับ ออนิว ก็ ไม่มีจังหวะยิงครับถูกบังไว้สองคน ที่เตะบอลขึ้นมา อะไรครับ เอาครับ
ไอ้พี่ฝั่งนี้ยิงก็เปลี่ยนฝั่งนี้
เป็นฟาวครับฟาวของ พี เค
อ๋อ มันจะมีสามไอ้นี่
ฟีฟ่าได้ฟาวครับ
แล้วเขาไม่นับสกอร์
เยื้องกรอบทางด้านซ้ายมือ
คือถ้ายิงก็ไม่นับ
ครับสามสนามที่หนึ่งครับทีมฟีฟ่าอะคาเดมี่ได้ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษครับ
ข้าวแกงยิงลูกนี้ชนคานออกมาครับ
โอ้โหชนคานมาแล้วครับ
เอาครับมาที่เชลซีครับ พี เค ได้บอลขึ้นมา พี เค ลากขึ้นมาหลบหนึ่งสองตัดเข้าในครับออนิวออนิวได้บอลไปที่ฮารี่ อาร์ตี้ตัดบอลขึ้นมา
แต่ไม่ใช่เอ็มเลย
ไปครับ ครับฮามี่ครับฮามี่เก็บบอลได้เอามาเข้าอยู่ครับลูกนี้เอา ยัง ฟาวครับเป็นฟาว ฟาวครับ ฟีฟ่าทำฟาวพี
อ่า
เค ได้ครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับทีม พี เค โชคนันขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
ก็เปลี่ยนอเล็กออกครับเปลี่ยนอเล็กออกส่ง
ถ้ามันคนละไอ้นี่เนี่ย อ๋อ อ๋อ แล้วไล่หน่อย
ออนิวครับเปลี่ยนออนิวมาเล่นหลังครับ
ครับสนามที่สองเริ่มแล้วครับสิบสี่ปีครับ
ฮามี่ครับยกขึ้นมามาที่ฮารี่
ทีมอยุธยาพาเลกับทีมอุทัยครับ
ไปครับ
เมื่อกี้แรกพี่
จีจี้ครับปล่อยบอลออกครับตั้งเตะ
เดี๋ยวผม
ขออนุญาตผู้ตัดสินนะครับ ใบเหลืองมีผลนะครับแล้วก็ ดาวซันโวจดไว้ผมด้วย
เอาครับ
ใบเหลืองโดนนัดนี้อีกสามนัดสี่นัดคุณเตะได้เหลืองหนึ่งคุณพักหนึ่งนัดครับใบแดงโดยตรงพักสองนัดครับ
ยิงเข้าตัวทำไม
ฮามี่ครับ เซนเตอร์ จริงครับลูกนี้เข้าแกง ไม่ตรงกรอบครับ
เชลซีหนูเรียกบอลหน่อยลูกเรียกให้เพื่อนส่งให้เราหน่อยลูก
เอ้า โอ้โห
คู่ต่อไปเช็คเอกสารเลยไหมครับ เช็คไว้ก่อน ดีไหมหรือรอคู่สอง
เอามาดูต่อครับ
โอเคครับ
นะครับเชลซี เชลซีได้บอล เชลซีของ พี เค เชลซีครับเลาะไปครับ เขาติดครับฮารี่มาช่วย เชลซี ไปที่ฮารี่เขาแกงตัดบอลได้ลากเข้าในครับ ครับ ไปไปทางด้านซ้าย ออนิวก็หันไว้ครับ
ไอโลไม่มาด้วย
เอามาครับ จีจี้ รับบอลได้ครับ
ไอพีทรอเปลี่ยนฝั่งนี้นะพีทพีท
ไม่ให้เล่นเหรอ
พีทรอเปลี่ยนฝั่งนี้ด้วยนะ
จีจี้
ดูด้วยเข้าเปล่า
จีจีเตะขึ้นมาเอา ไปเข้าทางฟีฟ่ายิงสวนลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
แต่เขาออกบอก
น้องเขาเล่น
ดูละโค
ฮามี่
รอบที่แล้วโบไม่เอาใช่ไหม
ฮามี่เตะขึ้นมามาที่เชลซี
จำได้เล่นเฮ้ยหลุดแล้ว
เชลซี เชลซีเชลซี มาที่ฮารี่ ฮารี่ เอาครับ มาที่ เอาครับไปเข้าเบอร์ยี่สิบห้าครับของฟีฟ่าฮามี่ไม่ปล่อยครับฮามี่ไปดักบอลตัดมา เป็นแฮนด์บอล
โทรศัพท์กูอยู่ไหนวะป้าน
ครับ
อยู่นั่นอ่ะพี่หยิบให้ด้วย
แฮนด์บอลของผู้เล่น ฟีฟ่า
ซื้อให้อ่ะแต่เขา
ฮามี่ครับทำหน้าที่ครับ นี่มาเล่นหลังครับฮามี่
สกอร์ลง
ฮามี่เตะโดขึ้นมาครับเอาลูกนี้ครับ ส่งให้คุณ ออกครับบังปล่อยออกครับ เอาที่ครับแกง แกงส่งมาครับ ฮามี่ ข้าวแกง ขึ้นมาที่อาจี้เอาครับฮารี่ได้บอลครับปัดลูกนี้ฮารี่ เปิมก็ไม่ปล่อยครับ ออกข้างไป เป็น เตะมุมครับ พีเค เตะมาครับ ยังได้อยู่ครับบอล ส่งขึ้นมา ฟีฟ่า เอาครับ ก็ตัดออกไปครับ ทุ่มฟีฟ่า
อุ้ยโดนแล้ว
อุ้ยอุ้ยใบแดงเลยเหรอ
มาให้เขาแกง แกงมาที่ อาร์ตี้ เอาครับ เอาครับลูกนี้ยังยังครับฮามี่ เอามาเข้าทางครับเบอร์สิบเจ็ดของฟีฟ่า
สายธรรมชาติโห
ครับเชลซีตัดบอลได้
เนี่ยเล่นได้
แต่ก็ยังได้อยู่ครับฟีฟ่า
เอาหน่อยครับพี่บอส
กินไปครับเบอร์สามครับ มาที่เข้าแกง คุณ
อะไรนะ
คุณตัดบอลได้ บอลก็คุณจิ้มอีกที ฮารี่คุณ
เล่นดิเล่นต่อเล่นต่อ
ครับไม่ฟาวครับ ถูกเบียดครับ เอามาครับ
พีทพีทพีทใส่สกอร์พีท
ตรงนี้เข้าทางครับฮามี่โอ้โหลูกนี้ฮามี่มาตัดออกจากเท้าเลยครับจิ้ม แม่ถ้าสักเสี้ยววินาทีนี่
ไอพีทไลฟ์
เอานิ้วคุมหลังเลยลูกคุมหลังเลย
เต็มข้อแน่นอนครับ
ไอพีทไลฟ์สดป่ะเดี๋ยวกูไลฟ์ให้ไอมึงเปลี่ยนอะไรก่อน มาเดี๋ยวกูไลฟ์
แต่มุมครับฟีฟ่า นี่แหละครับ ข้าวแกง แกงเตะนะครับอ้าว
ออกข้าง ออกข้าง
ออกครับออกข้าง ทุ่มครับ
เขาข้ามมา
ครับ เปลี่ยนครับ
ไลฟ์สดอยู่ปะ
เปลี่ยน ปินเตอร์ออกอเล็กซิสเข้าครับ
ฮะ
เขาก็ดู
งั้นดูย้อนหลัง
คุมตัวให้ดีๆลูกเอานิ้วคุมใคร
มาดูครับดูมาครับ เอา แกง
ประกบตัวดีๆ
เดี๋ยวสิเอาแกงอ๋อนิวอ๋อนิวได้บอลแล้วครับแหม
ไปเอานิ้วไปเร็ว ดีมาก
กะแตะนะครับปื้มรู้ทันปื้มก็ตัดออกไป
เขาไม่ใช้บอลแดงเหรอ
บอลใหม่อะซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้กล้องพก
ทุ่มครับ พีเค ทุ่มมาฮารี่ อ้าวฮารี่แตะเตะให้เชลซีลูกนี้ก็ออกครับ เป็นฟีฟ่าครับ
แล้วโล่อะโล่ อ๋อไอโล่ไอไอ
เล็ก อยู่ที่เส้นหนึ่ง
อ๋อเขาดึงเขาดึงไม่ให้เล่นเลย
ครับมาที่เปิ้มครับเปิ้มเปิ้มยิง
ไอไอไอก็ไปเชียงใหม่
ลูกนี้ก็ออกครับ
หมดเวลาครึ่งแรก
ครับหมดเวลาครับครึ่งแรกครับ
พีทเด็กเกียร์สกอร์
quarter แรกครับครึ่งแรกจบครับ
เรียบร้อยโอ้โห